โอเคครับ ได้มาใหม่นะครับคันนี้ใส่กิ๊กเลย ฟ
จดทะเบียนื
บ
ปี 2019
ดูครับหัวน็อตใสๆไม่มีรอยแกะเลยนะครับผม ไม่มีรอยแกะเลยนะครับ
จดทะเบียนปี 2019 นะครับ
คันนี้จด19นะครับ
ไม่ 4,000 กว่าโลเอง
4,000 กว่ากิโล
เดี๋ยวดูไฟเลี้ยวด้วย ไฟเลี้ยวติด
รถใช้งานน้อยไหน โอเค
ไม่มีอะไรพูด เปิดไฟเลี้ยวให้ดูหน่อยสองข้าง
<laughs> ไม่มีอะไรให้เขาชมไฟเลี้ยวเนี่ยนะ
ติดทุกจุดนะครับ
โอเค ทำไมมันย้อนแสงอ่ะ มันย้อนแสงมันดูแดงๆ
เหมือนได้รถใหม่ครับอันนี้อย่าถ่ายใกล้ในกล้องนี่มัน
นี่ครับ
เหมือนมันซูมอ่ะ
โซ่สเตอร์เดิมนะครับผม
ฟังเสียงเครื่องหน่อยไหม
ใหม่กิ๊กไป เอารอบหนึ่ง
เหมือนรถใหม่
<laughs> คือผมถ่ายหลายรอบแล้วนะครับพอดีโทรศัพท์มัน
หลายรอบแล้วเนี่ยมันรอบ
ไม่ดี ยังไง เดี๋ยวสู้หยอดน้ำมันหน่อยนึงโซ่มันแห้ง
เหมือนได้รถใหม่เลยนะ บอกเลย
นี่ครับ โอเคครับสำหรับช่องทางการติดต่อผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนะครับผม ส่วนใคร add ID มาก็ เป็น add ID Line นะครับถ้า add เบอร์โทรมันจะไปตกที่เบอร์ของคนอื่น ต้อง add ID เท่านั้นนะครับถ้าสำหรับ Line นะครับ
ไปแล้วนะ
โอเคครับ